ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube นะครับผมวันนี้มา พามาห่อลูกฝรั่งหงเปาสือนะครับห่อได้เลยนะครับผม ถูกเหรียญ5ถาวเหรียญ5เหรียญ10แล้วนะครับ ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธนะครับผม เอานี่ออกก่อนเลยห่อได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้ ต้องเอาลูกขี้นี้ออกต้องเล่มาเล่งด้วยนะครับผม ในลูกขี้ของมันครับ วันนี้ห่อได้เลยนะครับไม่สวยเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าห่อไปกินครับ ไม่เป็นไรครับห่อไปกิน ห่อได้กิโล1 2 3แล้วก็สีตรงนี้ก็ห่อได้เลยนะครับตรงเต็บดีเด็กใบออกก่อนนะครับผม อีกลายนี่เอาออกนะครับลูกนี้ ผมต้องเอาออกหมดนะครับ ว่าห่อไปกินเลยครับ นี่ลูกนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ ไว้ลูกเดียว ไว้หลายลูกมันจะไม่โตนะครับผม เล็บออก นี่เลยนะครับ นี่1 2 3 4 5ลูกครับลูกนี้ค่อยก่อนนะครับ ค่อยก่อนมาเลยตอนนี้ครับ นี่เป็นของหงเปาสือนะครับผม หงเปาสือตอนเทียบยอดนะครับ นี่ก็ได้เลยนะครับผมเอานี่ออก เด็ดใบออกก่อน เกสรของมันเร่งนะครับ หมดเดิมมาเลยนะครับผม นี่ก็ต้องรอก่อนนะครับไอตัววันนี้ฮิตครับนี่เอาไว้ลูกเดียวนะครับนี่มาสามเลยครับผม เป็นดอกจืดแต่มันติดหน่อยครับผมเอาซื้อรุดหมดเลยครับ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวผมจะพาไปแล่ <coughs> ตอน ที่ว่าลูกเป็น ฟางไส้แดงนะครับผม ที่ลูกโตเลยกำลังสุกนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาเลยตอนห่อเสร็จแล้วนะครับผม ครับนี่นะครับผมห่อเสร็จแล้วครับต้องมัดให้แน่นนะครับผม แม่นหมดมันจะผ้าเพี้ยเข้าไปในโลกนะครับ จะผ้าเพี้ยไปเต็มเลยนะครับเคยมีแล้วครับที่ผมห่อไว้นี่ผมห่อไว้กินนะครับผมห่อไว้หลายๆลูกเฉาะสองลูกก็ไม่เป็นไรครับ พอผมห่อไว้กินครับผม ลูกเย็ดๆก็ไม่เพื่อครับ นี่นะครับผมเป็นดอกเยอะเลยนะครับผมจะยี่ห้อได้นะครับผม นี่นะครับทำดอกเลยนะครับนี่6 เดือน7 เดือนนะครับ แต่อย่าปลูกของเสียบยอดนะครับ กำลังทำดอกเต็มเลยครับตอนนี้ นี่ครับผม นี่ครับ กำลังออกดอกเต็มเลยนะครับกำลังทำดอกนะครับนี่ เยอะเลยนะครับ นี่นายติดหมดเลยนะครับ เป็นดอกเยอะเท่านี้ครับ เด็ดยอดนะครับผมนี่ก็ออกดอกเต็มเลยนะครับผม พอผมไปเด็ดยอด เพราะว่าเด็ดยอดของมันแตกยอดขึ้นมามันก็แตกตรงนี้เดี๋ยวก็ออกดอกตามเลยนะครับ นี่เลยครับเต็มเลยครับตอนนี้ นี่ต้องตัดแต่งให้มันด้วยนะครับ ครับผมติดตามคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับช่องน้องเฟิร์นเอิร์ธนะครับผม